สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนนะคะ เมื่อวานซอแอนลงใต้ เอฟ ซี แฟนคลับหนาแน่นเยอะมากๆเลย จบจากงานที่นั่น วันนี้ซอแอนมาต่อที่สกลนครค่ะ จบจากงานที่นู่นก็ต้องรีบกลับมา วันนี้มีคิวงานเป็นแขกรับเชิญวงใจเกินร้อยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นแขกรับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย ทำการแสดงที่วัดกลาง บ้านพอกน้อย อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยู่แถวสกลนครมาให้กำลังใจซอแอนกันเยอะๆนะคะ ซอแอนรอกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ทั้งคู่ทำงานร่วมกันนะคะ วันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ แอนอรดี มาร่วมงาน วันนี้มีแค่คิวงานเดียวเท่านั้น ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแม่แม่แถวภาคอีสานช่วงนี้ก็น่าจะยังหนาวอยู่ ท่านใดเดินทางมาได้ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ ท่านใดมีฝา เอ็ม ร้อย เท่าไหร่ขนมาให้หมด เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี มาม่วนกันนะคะ มาสนุกหน้าเวที ดูทางไลฟ์สดมันไม่สนุก ถ้ามาหน้าเวทีรับรองม่วนสนุกแน่นอน วันนี้ซอแอนมาจัดเต็มค่ะ มางานไหนสนุกทุกงานสำหรับซอแอนนะคะ ลืมนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็แวะมาให้กำลังใจนะคะ มาม่วนกัน เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากซอแอน ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ